สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 โดยชาวบ้าครั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้ บาร์ซ่าพร้อมจะปล่อยแข้งเป้าหมายเชลซีแบบฟรีๆเพื่อระดมทุนรั้งเมสซี่เอาไว้ โดยมีรายงานจากประเทศสเปนมาว่าบาร์เซโลนานั้นพร้อมจะปล่อย 2 ผู้เล่นชุดใหญ่ออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวเพื่อระดมทุนรั้งตัว Lionel Messi ให้อยู่กับทีมต่อไป โดยทางบาร์เซโลนานะผมพร้อมจะปล่อยมิราเลม เปียนิช และก็ซามูเอล อุมติตี้ออกจากสโมสรไปแบบฟรีๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามจะรักษา Lionel Messi เอาไว้ที่สโมสร ตอนนี้เมสซี่เป็นฟรีเอเจนต์อย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่สัญญาของเขาที่ถิ่นคัมป์นูนั้นหมดอายุลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยบาร์เซโลนายังมีความหวังที่จะโน้มน้าวตำนานสโมสรให้เซ็นสัญญาใหม่แต่อาจต้องใช้เงินมากถึง200ล้านยูโรจากบิลค่าเหนื่อยเพื่อเสนอสัญญาอย่างที่เขาต้องการให้กับแข้งชาวอาร์เจนตินรายนี้ โดยบาร์เซโลนานั้นกำลังพยายามจะปล่อยผู้เล่นหลายๆออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ทั้งอุมติตี้ หรือเปยานิชนั้นไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโรนัลด์คูมันก่อนจะเข้าสู่ฤดูกาล 2021 โดยสื่อดังกล่าวของสเปนอย่างชามุนโด เดปอร์ติโบรายงานมาว่าบาร์เซโลนานั้นพร้อมจะปล่อยให้ทั้งคู่เดินจากไปฟรีเพื่อจะลดภาระค่าเหนื่อยของสโมสร อย่างไรก็ตามนะครับผมอูมิตี้นั้นได้ปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปแล้วและก็ยังไม่หมดหวังที่จะเบียดแทรกตัวเองเข้าสู่แผนการนำทีมของทางผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์โดยประกันหลังชาวฝรั่งเศสนั้นเหลือสัญญาอีก2ปีกับทางถิ่นคัมป์นูโดยมีรายงานมาว่าลียงและก็มักเซ กำลังติดตามสถานการณ์ดังกล่าวนี้อย่างใกล้ชิด ในขณะเดียวกันก็มีรายงานมาว่าเปยานิสนั้นเป็นที่ต้องการของเชลซีและก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการกลับไปที่อิตาลีที่ว่ากันว่ามีอินเตอร์มิลานและก็จูเวนตุสสนใจจะใช้บริการเขาทางนี้ยังมีรายงานมาว่าเปยานิสนั้นซึ่งเพิ่งจะมาถึงสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโรยังไม่ได้ตัดสินใจมาว่าจะยอมรับข้อเสนอของบาร์เซโลนาหรือไม่ อย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมจากสื่อดังของสเปนอย่างมาก้ามาว่าทั้งสองได้ปฏิเสธข้อเสนอของสโมสรในการยกเลิกสัญญาของพวกเขาโดยทางอุมติตี้และก็เปยานิชนั้นเหลือสัญญาอีก2และก็3ปีตามลำดับนะฮะทั้งคู่นั้นจึงเลือกไม่รับข้อเสนอการยกเลิกสัญญาดังกล่าวอย่างไรก็ตามอุมติตี้นั้นพร้อมที่จะออกจากสโมสรหากมีข้อเสนอที่ยอมรับได้ก่อนที่ฤดูกาลใหม่นั้นโดยทัพเจ้าบุญทุ่มยินดีที่จะรับข้อเสนอประมาณราว15ล้านยูโรสำหรับนักเตะวัย17ปีรายนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เพิ่มสกิลเชลซีแถลงปล่อยบินบรีกิมอลให้นอริสยืมตัวไปใช้งาน โดยเชลซีสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษออกแถลงการยืนยันว่าบินบรีกิมอลมิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์จะย้ายไปร่วมทีมนอริสซิตี้แบบยืมตัวเป็นเวลา1ฤดูกาลเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมล่าสุดได้ออกแถลงการมาว่าบินบรีกิมอลดาวรุ่งทีมชาติสกอตแลนด์ที่เพิ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางทีมชาติในศึกยูโร 2020 ก่อนที่โชคร้ายนะฮะจะติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และสกอตแลนด์นั้นก็ตกรอบแบ่งกลุ่มไปในท้ายที่สุด ซึ่งกิมอร์นั้นได้ให้สัมภาษณ์หลังย้ายซบทัพนกขมิ้นเหลืองอ่อนมาว่าผมตื่นเต้นมากเลยนะที่ได้มาอยู่ที่นี่ผมอดใจรอฤดูกาลใหม่ไม่ไหวแล้วผมตั้งตารอคอยกับการย้ายมาอยู่ที่นี่ได้โอกาสลงเล่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และก็ช่วยนอริสซิตี้แข่งขันในศึกฟุตบอลอังกฤษ ผมได้มีโอกาสคุยกับทางดานิเอล ฟาเคเขาโทรศัพท์มาหาผมและพวกเรานั้นก็คุยกันถึงเรื่องที่พวกเขาต้องการจะเล่นอย่างไรก็ตามและวิธีการที่เขามองผมกับการเล่นในทีมทุกอย่างที่เขาพูดเป็นสิ่งที่ผมต้องการทำในสนามมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวสกอตคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับมานะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ รู้จักดีอาสปิริโกต้าเตือนแข้งสเปนห้ามละสายตาจากทางจอร์จินโญ่เด็ดขาดนะ โดยแนวรับคนสำคัญของทัพกระทิงดุนะฮะเตือนเพื่อนร่วมทีมห้ามประมาทจอร์จินี่ไวดุมเด็ดขาดชี้หากจับตายได้โอกาสเผด็จศึกอิตาลีก็มีสูงนะ โดยเซซ่าอาสริโกต้าฟูลแบ็กมาดนิ่งของทีมชาติสเปนรายนี้หากทัพกระทิงดุนั้นอยากจะผ่านเข้าสู่รอบชิงดำในศึกยูโร 2020 ก็ต้องจัดการกับทางจอร์จินี่ไวดุมมิดฟิลด์คนสำคัญของทีมชาติอิตาลีให้อยู่หมัดโดยในเกมรอบตัดเชือกวันอังคารนี้ โดยได้รับวัย 31 ปีรายนี้ได้กล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมสโมสรชาวอิตาเลียนมาว่า ตอนนี้ผมนั้นกำลังพยายามทำให้ดีที่สุดนะเพื่อทีมชาติของเราและจอร์จินโญ่ก็เช่นเดียวกันเขาได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของอิตาลีและมันคงจะดีไม่ใช่น้อยถ้าเรานั้นได้เจอกันในสนาม เขามีคุณภาพฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมชอบเก็บบอลไว้กับตัวและพยายามคุมเกมดังนั้นหากเราสามารถตัดเขาออกจากเกมได้ก็จะมีโอกาสสูงที่สเปนจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างแน่นอน สำหรับเกมรอบรองชนะเลิศนั้นศึกยูโร 2020 จะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติสเปนพบกับทางทีมชาติอิตาลีจะฟาดแข่งกันในค่ำคืนวันนี้จะเตะกันเวลา 02:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยนะฮะก็ไปติดตามรับชมพวกเขากันได้ใครเป็นแฟนอิตาลีและใครเป็นแฟนสเปนต้องไปรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยูโร 2020 4 ชาติที่มีแข้งเชลซีลงเล่นพาเหรดเข้ารอบรอง โดยทีมชาติสเปน ทีมชาติอิตาลี ทีมชาติเดนมาร์ก และก็ทีมชาติอังกฤษ ซึ่งมีนักเตะเชลซีลงเล่นในสนามทีมชาติล้วนแต่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร 2020 กันทั่วหน้าเลยนะ โดยเริ่มจากเกมคู่แรกของรอบ 8 ทีมสุดท้าย เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยทางเซซ่า อาสเปริโกต้านั้นลงตัวจริงให้กับทีมกระทิงดุเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกัน และก็ได้ลงเล่นเต็มเวลา 120 นาที ช่วยสเปนดวลจุดโทษ เอาชนะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไป 3-1 หลังเสมอในเวลา 120 นาทีไป 1-1 โดยสเปนจะผ่านเข้าไปเจอกับทางทีมชาติอิตาลีนะฮะที่ส่งทางจอร์จินโญ่ลงคุมแดนกลางตั้งแต่นาทีแรก ขณะที่ทางเอเมอร์สันลงเล่นในช่วงท้ายเกมเฉือนชนะทีมชาติเบลเยียมไปด้วยสกอร์ 2-1 ขณะที่ทางเกมเมื่อวันคืนวันเสาร์นะครับผมอันเดรส คริสเตนเซนยังคงเป็นตัวหลักในทีมชาติเดนมาร์กและก็ลงเตะที่โอลิมปิกสเตเดียมบากูชนะเช็กไป 2-1 โดยแข้งเดนเนี่ยจะเลี้ยวไปชนกับทางทีมชาติอังกฤษที่ส่งเมสันเมาส์กลับมาลงตัวจริงกันอีกครั้ง และก็เมสันก็จัด1แอสซิสต์พาสิงโตคำรามนั้นชนะทีมชาติยูเครนไป 4-0 ทางนี้เกมรอบ4ทีมสุดท้ายจะแข่งขันกันในช่วงกลางสัปดาห์นี้ ส่วนเกมนัดชิงชนะเลิศนั้นจะแข่งขันในค่ำคืนวันอาทิตย์คิกออฟเวลา 02:00 น.เป็นต้นไป ก็เป็นแฟนพวกเขาอย่าลืมไปเชียร์พวกเขากันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บิลลี่กิมอร์ย้ายร่วมทีมนอริชซิตี้แบบยืมตัว โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะผมเชลซีออกแถลงการเรื่องการปล่อยตัวบิลลี่กิมอร์ออกไปเก็บประสบการณ์การค้าแข้งกับทางนอริชซิตี้ด้วยสัญญายืมตัวตลอดทั้งซีซั่น 2021 นี้ โดยกิมอร์นั้นต้องย้ายจากทางเรนเจอร์เข้าร่วมทีมอะคาเดมี่ของเชลซีในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 และก็ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของสิงห์บลูไปแล้ว 22 นัดนับตั้งแต่การเดบิวต์เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี 2019 โดยกองกลางนะผมทีมชาติสกอตแลนด์นั้นจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางเดนิเอล เฟเก้กุนซือชาวเยอรมนีซึ่งเคยคุมทีมสำรองของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สมัยที่โทมัสทูเคิลนั้นเป็นกุนซือทีมชุดใหญ่โดยฟาเก้นั้นเพิ่งพาทีมนกขมิ้นเหลืองอ่อนคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพในซีซั่นที่ผ่านมาคว้าสิทธิ์โลดแล่นในพรีเมียร์ลีกกันอีกครั้ง เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปิดฉาก 9 ปีโมเสสลาเชลซีซบทีมรัสเซีย โดยทางวิกเตอร์โมเสสตัดสินใจโบกมือลาเชลซีจะได้ย้ายไปเล่นกับทางสปาร์ตักมอสโกด้วยสัญญาถาวรเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ลงเล่นร่วมกับทีมในซีซั่นก่อน 20 เกมในรูปแบบการยืมตัวก่อนที่ทางสปาร์ตักตัดสินใจซื้อขาดนั่นเอง โดยทางริมเส้นทีมชาติไนจีเรียนั้นย้ายเข้ามาอยู่ในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์เมื่อปี 2012 มีสถิตินะฮะลงสนามช่วยทีมรวมทุกรายการ 128 เกมทำได้ 18 ประตู เป็นกำลังสำคัญของทีมชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปี 2016 ในยุคที่อันโตนิโอคอนเต้ให้เจ้าตัวนั้นลงเล่นตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวา เช่นเดียวกับทางแชมป์อีก 2 รายการที่เขาได้ร่วมกับทางเดอะบลูคือยูโรปาลีกปี 2018 และก็รายการ FA คัพ 2017 นั่นเอง โดยนอกจากนี้สโมสรยังยืนยันเรื่องการปล่อยตัวดาวรุ่งด้วยสัญญาถาวรอีก 2 ราย ได้แก่ลุคแมคคอมิกกองกลางดาวรุ่งอะคาเดมี่รุ่นเดียวกับทางเมสันเมาส์ที่ย้ายไปเล่นให้กับทาง AFC วิมเบิลดันอีกรายก็คือชาลีวิกเกตกองหลังทีมอะคาเดมี่ที่ได้ย้ายไปเล่นกับทางนิวคาสเซิล และขอบคุณพวกเขาเป็นอย่างมากสำหรับการทำงานของพวกเขากับทางเชลซีและขออวยพรทั้งคู่นั้นโชคดีในอนาคตข้างหน้าต่อจากนี้เป็นต้นไปก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 โดยเชฟผู้ครั่งเชลซีครับ